พวกเรามาวัดมาอะไรนะพยายามมาเรียนให้รู้เรื่อง คนในโลกเขาก็ต้องการความสุข แต่ความสุขมันเหมือนภาพลวงตานะ เหมือนไม่ไม่ได้มาสักที ได้มาแป๊บๆนั่นก็หายไป ก็วิ่งตามหาความสุขกันทั้งชีวิต อันนี้ดูจากตัวเองเลยนะ ตอนเด็กๆนะ ก็คิดว่าเป็นเด็กเนี่ยไม่สบายเลย ทำอะไรก็ไม่ได้ ผู้ใหญ่ต้องสั่ง หาเงินเองก็ไม่ได้ ต้องพึ่งคนอื่นตลอด ต้องเรียนหนังสือ ก็มีความคิดนะว่าเอ๊ะถ้าวันหนึ่งเราเรียนจบเราทำงานได้เองไม่ต้องพึ่งใคร เราคงจะมีความสุข เป็นเด็กไม่มีความสุข ใจมันคิดอย่างนี้เรื่อยๆ พอเรียนจบมาทำงานนะ ก็ไม่เห็นจะมีความสุขอะไร ภาระ ในชีวิตเยอะแยะไปหมดเลย นึกว่าจะมีเวลาว่างจะทำอะไรก็ตามใจได้ปรากฏไม่ได้ แค่จะไปวัดไปหาครูบาอาจารย์นะต้องเก็บวันลาไว้ ไม่เคยไปพักผ่อนที่ไหน มีเวลาเมื่อไหร่ก็ไปภาวนาที่วัด ก็คิดนะว่าเดี๋ยวถึงเวลาที่เราไม่ต้องทำงาน เราจะมีความสุข พออายุเยอะขึ้น หน้าที่การงานมั่นคงฐานะดีขึ้นไม่เดือดร้อน เรื่องทำมาหากินละ ร่างกายก็เริ่มแก่ จะป่วยโน้นป่วยนี้ไปเรื่อย ไม่มีความสุขอีกแล้ว เลยรู้เลยว่ามนุษย์เรานะถูกหลอก ให้ตามหาความสุขทั้งชีวิต หายังไงนะมันก็ไม่เจอมันมีความสุขอยู่ข้างหน้าหลอกให้เราวิ่งตามไปเรื่อยๆ นี่ภาวนาไปเรื่อยนะหลวงพ่อก็ ขนานมาตลอดนะไม่ใช่ว่า รอให้ ไม่มีธุระแล้วถึงจะภาวนาภาวนามาตลอดตั้งแต่เด็กอ่ะ แต่ก็มีความรู้สึกตลอดนะว่า ไม่มีความสุข ภาวนาแล้วก็เห็นแต่ว่า ชีวิตมันไม่มีความสุขจริง มีแต่เรื่องถูกหลอกให้วิ่งไปเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่วิ่งตามเขาหรอกนะเมื่อภาวนา แต่เรารู้ว่าในโลกมันหาความสุขไม่ได้สักที เวลาภาวนา จิตสงบจิตรวมลงไป เราก็พบเออมันมีความสุข มากกว่าความสุขอย่างโลกโลก ความสุขจากการนั่งสมาธิ ในจิตสงบจิตสบายมีความสุขนะเทียบกันไม่ได้เลย นะความสุขทางโลกโลกมันเทียบกันไม่ได้เลยกับความสุขของการทำสมาธิ เสร็จแล้วพอภาวนามากขึ้นมากขึ้นเราก็พบว่าความสุขของสมาธิก็ไม่ยั่งยืน มันมีความสุขตอนนั่งสมาธิ พอออกจากสมาธินะกิเลสมันก็มาเหมือนเดิม ใจเราก็ดิ้นรนเหมือนเดิม นะ งั้นสมาธิก็ยังไม่ตอบโจทย์ นี่พอภาวนานะนอกจากทำสมาธิแล้วมันก็เดินปัญญาด้วย เดี๋ยวปัญญามันก็รู้แล้วสมาธิไม่ตอบโจทย์จริง ภาวนาเรื่อยๆก็เห็น โลกข้างนอกไม่มีอะไร มีแต่ความวุ่นวาย คนในโลกก็เต็มไปด้วยกิเลส ต่อสู้แย่งชิง สุดท้ายทุกอย่างก็ว่างเปล่า ดูในประวัติศาสตร์นะ คนต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันแย่งชิงแผ่นดินแย่งชิงผลประโยชน์ สุดท้ายมันก็ว่างเปล่าตายหมดนะ บางคนอยากมีชื่อเสียงคนมีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์มันก็ตายแล้ว มันคล้ายๆคนในโลก มัน มันไม่ฉลาด อยากจะบอกว่ามันโง่นะแต่ว่า ไม่สุภาพ บอกไม่ฉลาด ไม่เข้าใจชีวิตจริงๆ พยายามไปให้ คุณค่ากับสิ่งซึ่งไม่ค่อยมีคุณค่า เราอยู่ในโลกนะ ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ ทำประโยชน์ได้ก็ดีนักหนาละ แต่ประโยชน์ที่แท้จริงของตัวเราเอง เราต้องทำ ตอนเรียนหนังสือนะพวกเพื่อนๆหลวงพ่อหลวงพ่อเรียนรัฐศาสตร์พวกเพื่อนๆเขาก็ตั้งเป้าหมายในชีวิต จะเป็นผู้ว่าจะเป็นอธิบดีจะเป็นปลัดกระทรวงเป็นเอกอัครราชทูตอะไร เขาก็เป็นนะต่อ ต่อสู้แย่งชิงขึ้นไปสำเร็จ หลวงพ่อไม่เห็นสาระมาแต่ไหนแต่ไรหลวงพ่อมุ่งไปที่ภาวนา อยู่กับโลกก็ทำหน้าที่อย่างโลกโลกไปนะแต่ไม่หลงโลก มุ่งภาวนาเป็นหลัก ผ่านวันผ่านเวลามานะตอนนี้พวกเพื่อนๆเคยใหญ่เคยโตก็เป็นข้าราชการเกษียณ เคยมีชื่อเสียงไปไหนคนกราบไหว้ตอนนี้คนก็เห็นเป็นตาแก่คนหนึ่ง เนี่ยสิ่งที่คนในโลกแย่งกันมานะ สุดท้ายมันไม่ได้มีคุณค่าจริงในตัวของมันเอง มันมีคุณค่าเพราะคนอื่นเขาให้ค่า อย่างคนเขา เห็นเรามีอำนาจเขาก็มานับถือ หาผลประโยชน์มาให้อะไรนะเขาให้ค่าว่า มีตำแหน่ง พอหมดตำแหน่งเขาไม่ให้ค่าแล้ว ไม่มีคุณค่าอะไร ไปไหนเขาก็เฉยๆไม่สนใจ ในขณะที่หลวงพ่อภาวนามานะไม่ได้ไปแย่งชิง ความใหญ่โตทางโลก แต่มันก็ใหญ่ไปตามเรื่องของมันเองนะไม่ต้องแย่งถึงเวลาก็เติบโตไปเรื่อยๆ แต่สิ่งสำคัญคือเราภาวนา เรามีความสุข มีความสุขทุกๆวัน มีความสุข ตลอดวัน เรามีชีวิตที่มีความสุข มีความสงบ ไม่ต้องแย่งชิงอะไรกับใคร แล้วก็ไม่ต้องให้ใครมาให้ค่าเรา เราสามารถ มีความสุขมีความอิ่มความเต็ม อยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครมาให้ค่าเรา ไม่เหมือนอยู่ทางโลกนะ เป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรนะ เกิดจากคนเขายอมรับให้ค่าเมื่ออยู่ชั่วคราว เพราะตัวเองไม่มีคุณค่าอะไรเท่าไหร่ เราภาวนาจิตใจเราร่มเย็นไม่ไม่สนใจเลย คนจะนับถือหรือไม่นับถือเรื่องของเขา ถ้าเรา จิตใจเราสงบร่มเย็น แล้วมีความสุข ไม่มี อะไรมีความสุขเหมือนความสงบนะ ยิ่งภาวนาแล้วเรารู้เลยว่า สงบเพราะสมาธิมันก็มีความสุขระดับหนึ่งแต่มันยังไม่สงบแท้ สงบเพราะปัญญาเห็นความจริง ของโลก สิ่งที่เรียกว่าโลกก็คือสัตว์ทั้งหลายคนทั้งหลายรวมทั้งตัวเราด้วย รูปนามกายใจเป็นตัวโลก เห็นความจริงของมันไม่มีสาระแก่นสารอะไร ใจ เห็นความจริงใจก็ไม่ยึดไม่ถือ ใจมันก็สงบร่มเย็นไม่มีปัญญา เราภาวนาไปเรื่อยๆนะ ใจมันวาง ความยึด ในธาตุขันธ์ในกายในใจได้เข้าถึงความสุขความสงบ ที่ประณีตขึ้นไปเรื่อยๆ อยากให้พวกเราได้รับความสุขอย่างนี้บ้าง เราต้องฝึกนะ ตั้งใจรักษาศีลห้าไว้ ถือศีลห้าไว้ก่อน การถือศีลอาจจะลำบาก เพราะเราอยู่ในสังคมของคนไม่มีศีล ไม่ช่างเขา เราอาจจะไม่รวยเท่าเขา แต่เราไม่เคยโกงใคร นึกถึงเราก็อิ่มใจ อาจจะไม่โด่งไม่ดังไม่มีชื่อเสียง ไม่มีใครนับถืออะไร ก็ไม่เห็นจะเป็นไร พอนับถือหลอกๆเดี๋ยวเขาก็เลิกนับถือ เนี่ยเราเห็นโลกนะไม่มีสาระแก่นสารอะไร ใจมันมีปัญญาก็ค่อยๆคลายออกจากโลก ใจที่ไม่ เกาะเกี่ยวกับโลกไม่กระเพื่อมหวั่นไหว อยู่ในโลกไหมเดี๋ยวก็สมหวังเดี๋ยวก็ผิดหวังกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงตลอดเวลา เราเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต ธรรมะประจำโลกเรียกโลกธรรม มีผลประโยชน์มีลาภสักการะ ก็ยังมีสิ่งที่คู่กันคือความสูญเสียผลประโยชน์ มียศตำแหน่งหน้าที่มีชื่อเสียง มันก็คู่มากับความเสื่อม เสื่อมยศ อย่างเคยใหญ่เคยโตวันหนึ่งก็ไม่ใหญ่ มีลาภมียศ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญก็มีคนนินทา ในโลกไม่มีใครที่ไม่ถูกนินทาถึงเราดีแค่ไหนมันก็นินทา เป็นธรรมดาของโลก ในโลกมีสุขก็มีทุกข์ คนวิ่งหาความสุข ทั้งที่ความทุกข์มันก็ประกบติดมาด้วย ความสุขมันไม่ยั่งยืนความสุขมันหายไปก็ทุกข์อีกแล้ว เนี่ยถ้าเราภาวนานะเราเข้าใจโลก โลกนี้มีความเป็นปกติในแง่ที่ว่ามีลาภ ก็เสื่อมลาภได้มียศก็เสื่อมยศได้ มีนินทาก็มีสรรเสริญได้มีสุขก็มีทุกข์ได้เป็นของคู่กันตลอด เป็นธรรมที่เป็นคู่นะ ถ้าใจเราเข้าใจความจริงเราจะรู้เลยว่า ลาภยศสรรเสริญสุขอะไรเนี่ยไม่ใช่สาระแก่นสาร เพราะสิ่งที่ตามหลังมาคือความเสื่อมทั้งหลาย พอใจมันเห็นอย่างนี้นะใจมันก็ไม่ยินดียินร้ายอะไรกับโลก เราอยู่กับโลกช่วงนี้ทำมาหากินได้ดี เราก็ไม่หลงลำพอง ไม่หลงยินดี เดี๋ยวมันก็เสื่อม ช่วงนี้หากินลำบากเราก็ไม่เสียใจ เพราะว่าความทุกข์ มันก็ไม่ยั่งยืนเหมือนกันความสุขมันก็ไม่ยั่งยืนเหมือนกัน ในโลกมันมีแต่ของชั่วคราว มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ คู่กันตลอด พอเห็นความไม่มีสาระนะใจเราจะยิ่งมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาคุณภาพของจิตใจให้ไปอยู่เหนือโลก ถ้าเราภาวนาสติปัญญาเราแก่กล้าใจเราถอนตัวออกจากโลกได้ เวลา มีผลประโยชน์ใจก็ไม่กระเพื่อมหวั่นไหว พยายามฝึกนะ แล้วเรา จะไม่กระเพื่อมไปตามโลก ได้ผลประโยชน์มาก็ไม่หลงยินดี ที่เสีย เสียหาย ก็ไม่ได้เสียใจ อย่างร่างกายเราเจ็บป่วยก็ไม่ได้เสียใจ ร่างกายเป็นสมบัติของโลก ได้มา ก็ไปใช้ทำประโยชน์ ก็เหมือนทรัพย์สินเงินทอง เป็นสมบัติของโลก ได้มาเราก็ไปทำประโยชน์ เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว ส่วนเกิน ก็ช่วยสังคม ชีวิตเราก็จะสบายนะ ใจมันไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลง มีความสุขมันก็ไม่หลงระเริง มีความทุกข์มันก็ไม่เสียอกเสียใจ แต่ฝึกดีแล้วเนี่ย ความสุขในใจเราเนี่ยท่วมท้นนะ แต่ความทุกข์มาอยู่ได้ในร่างกาย ความทุกข์มาไม่ถึงใจ ที่ความทุกข์มาไม่ถึงใจเพราะเราเข้าใจความจริงของโลกนะ เราไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงตามโลก ใจมันก็พ้นจากโลกเรียก มันมีศัพท์เฉพาะก็คือคำว่าเหนือโลก เหนือโลกคือโลกุตระ โลกุตระมาจากคำว่าโลกกับอุตระ อุตระก็คือเหนือ อย่างทิศอุดรทิศเหนือ เราเหนือโลกได้เพราะเรารู้จักโลก ไม่ใช่หนีโลกนะ แต่เรารู้จักโลก โลกเป็นอย่างนี้แหละ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ คนก็วิ่งหาแต่ลาภยศสรรเสริญสุข หายังไงมันก็ไม่พอไม่อิ่มไม่เต็มเพราะสิ่งที่คู่มาด้วยกันคือความเสื่อม นี่ถ้าเราเข้าใจนะกระทั่งในร่างกายของเรานี้ก็เหมือนกัน ได้ร่างกายมาเป็นหนุ่มเป็นสาวแข็งแรง ถึงวันหนึ่งมันก็มีความเสื่อม ครอบครัวเรา รักกันจะเป็นจะตาย อยู่ด้วยกันถึงวันหนึ่งก็เสื่อม เสื่อมยังไงต่างคนต่างไป ในบ้านแต่ก่อนสังคม เกษตรบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งคนเยอะแยะเลยญาติพี่น้องอยู่กันเยอะแยะ สังคมเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ไง เป็นครอบครัวเล็กๆพ่อแม่ลูก พอลูกโตขึ้นลูกก็ต้องไป ทำมาหากิน เหลือแต่พ่อแม่ อยู่ไปเรื่อยๆตายไปคนหนึ่งเหลือคนเดียว ถ้าอยู่คนเดียวตายคนเดียว ในความเป็นจริงพวกนั่นแหละคือความจริง เราเกิดมาตามลำพัง เราก็ตายตามลำพัง ถ้าไม่เข้าใจโลก ก็เสียอกเสียใจบอกลูกหลานเนรคุณไม่ยอมมาดูเลยไม่มาเยี่ยมเลย เข้าใจโลกก็ไม่เดือดร้อนนะถ้าไม่เข้าใจก็เดือดร้อน ถ้าเข้าใจโลกแล้วเราอยู่ได้เอง เรามีความสุขอยู่ด้วยตัวเราเองความสุขเราไม่ต้องอาศัยคนอื่น ไม่ใช่ว่าลูกต้องมาอยู่ด้วยเราถึงจะมีความสุข งั้นภาวนาไปเรื่อยนะเรียนรู้ความจริงของโลกไป แต่เราจะไปเรียนโลกทั้งหมดเสียเวลา เราจะมาเรียนโลกเล็กๆถ้าเข้าใจโลกเล็กๆอันนี้แล้วเราจะเข้าใจโลกทั้งหมด โลกเล็กๆที่เราจะเรียนก็คือกายกับใจของเรา มันเป็นส่วนหนึ่งของโลกใหญ่ๆนั่นแหละ เรียนรู้กายเรียนรู้ใจไปโอ้ร่างกายไม่มีอะไรมีแต่ของไม่เที่ยง มีแต่ความเป็นทุกข์ถูกบีบคั้นให้แตกสลายมีแต่เรื่องที่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ เรียนรู้จิตใจตัวเองมีแต่ความไม่เที่ยง สุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงดีใจก็ไม่เที่ยงเสียใจก็ไม่เที่ยง อะไรๆก็ไม่เที่ยง แล้วก็ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ สั่งอะไรก็ไม่ได้นะสั่งว่าจงมีแต่ความสุขก็ไม่ได้อย่าทุกข์ก็ไม่ได้ จงเจอแต่อารมณ์ที่ดีก็ไม่ได้จงอย่าเจออารมณ์ที่ไม่ดีก็สั่งไม่ได้ เนี่ยถ้าเรามาเรียนรู้โลกเล็กๆของเราเนี่ย คือกายกับใจของเราเนี่ย โลกจริงนะที่เราจะเรียนนะ คนโบราณเขาบอก อยู่ในกายเนี้ย ยาวาหนาคืบกว้างศอก คือตัวคนเราก็สูงประมาณหนึ่งวา วาของตัวเองนะสูงประมาณแค่นี้ หนาคืบหนึ่ง นะ แล้วก็กว้างศอกหนึ่ง เรียนอยู่อย่างเนี้ยเรียนอยู่ในร่างกายเรียนอยู่ในจิตใจของตัวเอง เข้าใจนะร่างกาย มันก็ส่วนหนึ่งของโลก ร่างกายเป็นยังไงโลกข้างนอกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ จิตใจเราก็เป็นสมบัติของโลกเป็นส่วนหนึ่งของโลกจิตใจเราเป็นไงโลกก็เป็นงั้นแหละ จิตใจเราสุขบ้างทุกข์บ้างใช่ไหมโลกมันก็มีสุขบ้างทุกข์บ้าง เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนลงมาที่กายที่ใจนะ สุดท้ายเราจะเข้าใจโลก เราไม่ต้องไปเรียนโลกทั้งโลกหรอกนะเรียนไม่ไหวมันเยอะ ถ้าเราเรียนโลกภายในนะคือกายกับใจของเราแจ่มแจ้ง ก็เรียกรู้โลกแจ่มแจ้งมีคำหนึ่งนะโลกวิทู โลกวิทูเป็นชื่ออันหนึ่งของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ารู้โลกแจ่มแจ้ง ท่านต้องไปเรียนโลกอื่นไหมไม่ต้องเลยนะ ท่านก็เรียนเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเรื่องอริยสัจเรื่องอะไรเนี่ยท่านแจ่มแจ้งขึ้นมา ท่านบอกท่านตรัสรู้เป็นพุทธเจ้านะ ปฏิญาณตนเป็นพุทธเจ้าได้เนี่ย เพราะท่านรู้แจ้งอริยสัจ รู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรครู้ หน้าที่ต่อทุกข์ ต่อสมุทัยต่อนิโรธต่อมรรคแล้วท่านได้ทำหน้าที่ต่อทุกข์ต่อสมุทัยต่อนิโรธต่อมรรคสำเร็จแล้ว คือท่านรู้รู้ทุกข์แจ่มแจ้งคือรู้กายรู้ใจแจ่มแจ้งแล้ว ท่านละ ความอยากได้ทั้งหมดแล้วนะ ท่านแจ้งพระนิพพานคือสภาวะที่สิ้นความอยาก มีความสงบสุขอย่างแท้จริงท่านเข้าถึงแล้ว ท่านได้เดินในอริยมรรคสำเร็จแล้วเนี่ยท่านบอกท่านทำอย่างเนี้ย ท่านรู้แจ้งอริยสัจสี่นะมีวนรอบสามปริวัติสิบสอง ท่านถึงปฏิญาณตนเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นจริงๆท่านรู้อะไรท่านรู้อริยสัจนะ เพราะฉะนั้นอริยสัจที่ท่านเรียนนะท่านเรียนจากปฏิจจสมุปบาทท่านดูจากปฏิจจสมุปบาท แจ้งปฏิจจสมุปบาท ก็แจ้ง ความจริงของรูปนามกายใจก็เข้าใจโลกทั้งโลกเลย จักรวาล เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนกันนะใหญ่ๆนะ เหมือนกันหมดไม่มีหนีพ้นกฎอันเดียวกันนี้ทั้งหมดเลย งั้นเราเรียนตัวเองเราเข้าใจตัวเองเข้าใจโลกทั้งโลกได้ ไม่ยึดตัวเองก็ไม่ยึดโลกทั้งโลกนะ คราวนี้เกิดอะไรขึ้นในโลกนะใจไม่กระเพื่อมหวั่นไหวนะ แต่เวลามองโลกนะจะมองด้วยความเมตตานะ มองสัตว์โลกอย่ามองด้วยความเมตตา เพราะสงสาร อ่ะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะถึงเวลาพระ เตรียมจะฉันข้าวแล้ว องค์ท้ายๆตักใกล้จะเสร็จ ไปปฏิบัตินะ เราจะได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเรา จะได้ความสุข ที่ไม่มีอะไรเหมือน